สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับ ล่าสุดนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนะครับหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับได้มีการไปร้องที่ศาลปกครองสูงสุดนะครับในเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2568 นะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลนะครับอดีตรองผบ.ตร.เดินทางมายื่นคำร้องขอคัดค้านการทำหน้าที่ของตุลาการศาลปกครองสูงสุดและขอให้ปฏิบัติตามจริยธรรมตุลาการศาลปกครองสูงสุดข้อ 6 ในคดีที่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลออกจากราชการไว้ก่อนทั้งนี้เนื่องจากพบว่า ตุลาการศาลปกครองสูงสุดท่านนี้เป็นผู้มีส่วนสำคัญในการพิจารณาสำนวนคดี และมีหลักพยานพบว่าตุลาการท่านนี้ได้เรียนหลักสูตรนิติธรรมเพื่อ ประชาธิปไตยหรือนปท.นะครับของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นหลักสูตรเดียวกับที่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ เรียนอยู่ โดยตลอดระยะเวลาเกือบ1 ปี ที่ทั้งคู่เรียนด้วยกัน มีกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกัน ทั้งในช่วงเวลาเรียนและออกไปศึกษาดูงาน รวมทั้งการพบปะสังสรรค์ระหว่างการเรียนจึงทำให้เกิดความสนิทสนมในฐานะเพื่อน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลยังย้ำว่าความเป็นเพื่อน ของตุลาการศาลปกครองสูงสุดท่านนี้ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นผู้ถูกร้อง อาจทำให้เกิดความเสียหายต่อตนเองซึ่งเป็นผู้ร้อง โดยมองว่าความสนิทสนมของทั้งคู่อาจทำให้การทำหน้าที่ของตุลาการศาลปกครองสูงสุดท่านนี้ไม่เกิดความเป็นกลางในการพิจารณาสำนวนดังนั้นจึงขอคัดค้าน การปฏิบัติหน้าที่ของตุลาการศาลปกครองสูงสุดท่านนี้และขอให้มีการสอบจริยธรรมและวินัยด้วยทั้งนี้เนื่องจากตุลาการท่านนี้ทราบเป็นอย่างดีว่าตัวเองมีความสนิทสนมกับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ ในระหว่างเรียนและรู้ว่า เพื่อนร่วมหลักสูตรคนนี้เป็นผู้ถูกร้องในคดีที่ตุลาการท่านนี้เป็นผู้พิจารณาสำนวนแต่ท่านกลับเพิกเฉยไม่ขอถอนตัวจากคดีทั้งที่เรื่องนี้เป็นเรื่องของจริยธรรมและวินัยของศาลปกครองการไม่ขอถอนตัวจากคดีจึงถือว่าเป็นการไม่ปฏิบัติตามจริยธรรมของศาลปกครอง ข้อ 6 ซึ่งเขียนไว้ชัดว่าตุลาการศาลปกครอง เพิ่งถอนตัวจากการพิจารณาและพิพากษาคดีเมื่อมีเหตุที่ตนอาจถูกคัดค้านได้ตามกฎหมายหรือเมื่อมีเหตุประการอื่นที่เกี่ยวกับตัว ตุลาการศาลปกครอง อันอาจทำให้การพิจารณาพิพากษาคดีนั้นเสียความยุติธรรม และจะต้องไม่กระทำการใดๆ อันเป็นการจูงใจตุลาการศาลปกครองซึ่งพิจารณาพิพากษาคดีนั้นในภายหลัง ในประการที่อาจทำให้เสียความยุติธรรมได้และยังเป็นการกระทำ วินัย แห่งการเป็นข้าราชการตุลาการศาลปกครองข้อ 5 ด้วยในครั้งนี้จึงเดินทางมายื่นขอร้องเรียนต่อประธานศาลปกครองสูงสุดที่ศาลปกครองสูงสุดเพื่อให้ประธานศาลปกครองสูงสุดดำเนินการทางจริยธรรมและสอบวินัยกับตุลาการศาลปกครองสูงสุดท่านนี้ด้วยนะครับที่ผ่านมานะครับก็เงียบๆหายไปนะครับบิ๊กโจ๊กนะครับตั้งแต่มี การปะทะกันระหว่าง ชายแดนไทยกับกัมพูชานะครับแล้วก็หลังๆมานี่ก็ มีเกี่ยวกับคุณแพทองธารนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับก็ตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วนะครับก็ได้มีการให้หยุดนะครับ หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ได้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับก็เป็น คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็เป็นนายกคนที่32นะครับก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ได้มี กระแสพวกนี้นะครับกระแสที่ผ่านมาเนี่ยก็เกี่ยวกับชายแดนแล้วก็ เป็นของนายกรัฐบาลไทยเนี่ยครับรวมตรงนี้นะครับก็ข่าวบิ๊กโจ๊กก็ไม่ค่อยมีการออกมา ตีแผ่เท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็เชื่อกันดีนะครับว่า คุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็คงจะติดตามข่าวบิ๊กโจ๊กกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับหลายปีที่ผ่านมานะครับประมาณ2ปีกว่าเกือบ3ปีแล้วนะครับที่ติดตามข่าวบิ๊กโจ๊กกันมานะครับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะสามารถได้กลับไปเป็น รองผบ.ตร.หรือว่าได้กลับไปทำหน้าที่เป็น ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือว่าเป็นตำรวจเนี่ยจะได้กลับไปไหมครับก็พูดง่ายๆว่าแม้ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคดีมากมายนะครับไม่ว่าหรือจะเป็นบิ๊กเต่านะครับที่ไปร้องนะครับว่าขอความเป็นธรรมในการ ปรับตำแหน่ง ของตำรวจนะครับปี68นะครับซึ่ง มองว่าไม่มีความเป็นธรรมนะครับในการจัดโพลในการแต่งตั้งตำรวจนะครับปี68นะครับแต่ได้ภายหลังเนี่ยครับบิ๊กเต่าก็ได้ออกมาบอกว่า รู้สึก happy นะครับกับการตั้งตำรวจปีนี้ถือว่าได้มีการ ดึงนะครับดึงเอาคนทำงานเนี่ยได้มีการเอาเข้าไปพิจารณาในทางกตล.นะครับก็ happy กันไปก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้นะครับก็มาในส่วนของเรื่องบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าก็ยังมีการร้องกันต่อเนื่องนะครับบิ๊กโจ๊กนะครับก็พูดง่ายๆ ก็สู้กันในเรื่องของร้องขอความเป็นธรรมนะครับในกรณีที่ว่าให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่า มีทางผบ.ตร.เนี่ยหรือพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรเนี่ย ก็เรียกว่าเรียนอยู่ในคลาสเดียวกันนะครับกับ ตุลาการศาลปกครองสูงสุดเนี่ยท่านนี้นะครับก็พูดง่ายๆว่าเรียกจะเป็นเพื่อนกันเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เลยเป็นเหตุที่ว่าได้มีการไปร้องเรียนกันนะครับก็คุณผู้ชมนะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับอย่างใกล้ชิดอย่างต่อเนื่องนะครับ นะครับผมก็จะพยายามหาข้อมูลนะครับทำมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่เคยติดตามกันไว้นะครับหรือว่าชื่นชอบบิ๊กโจ๊กนะครับ ก็นะครับก็สามารถดูข่าวอื่นๆที่ผมเอาไปลงได้นะครับอันนี้ข่าวอื่นๆที่ผมเอาไปลงก็ไม่ได้มีแค่ข่าวบิ๊กโจ๊กอย่างเดียวนะครับก็สามารถเข้ามาชมหรือมาติดตามได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับกดแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเนี่ยลงไว้นะครับก็แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับกับเรื่องบิ๊กโจ๊กนะครับเนี่ยตอนนี้มันผ่านไปได้โอ้โห2 ปีกว่าแล้วนะครับก็เอาง่ายๆว่ามันจะไปจบยังไงตรงไหนตอนนี้รัฐบาลก็เปลี่ยนมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็รอดูต่อไปนะครับคุณผู้ชมก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับArter News ข่าวนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะไว้พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามช่องทางอื่นได้นะครับตอนนี้เราก็ได้ขยายไปยังเพจนะครับแอปบ้านฟ้านะครับแล้วก็แอปทีทีนะครับแอปดำนะครับสามารถกดติดตามกันได้นะครับ